ตามพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดมาตรา ยี่สิบห้า การเสนอญัตติถึงประธานสภา ถือว่าเป็นคำร้องให้เปิดประชุมหรือไม่ ครับตามมาตรา ยี่สิบห้า แห่งพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ สี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เขาได้กำหนดให้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ได้นะครับ ถ้าเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด จะต้องมีจำนวนไม่น้อยกว่า หนึ่งในสาม ของจำนวนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเท่าที่มีอยู่ อาจจะทำคำร้องยื่นต่อประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเท่าที่มีอยู่ นะครับ อา อาจจะยื่นคำร้องต่อประธานสภา ขอให้เปิดการประชุมสมัยวิสามัญได้ เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยตามพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดมาตรา ยี่สิบห้า จึงเป็นการยื่นคำร้องให้ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเรียกประชุมสมัยวิสามัญนะครับ มิใช่เป็นการเสนอญัตติ เพราะการเสนอญัตติเป็นการเสนอเรื่องเพื่อให้สภาท้องถิ่นพิจารณานะครับ ส่วนตามมาตรา ยี่สิบห้า เป็นการยื่นคำร้องให้สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเรียกประชุมสภา สมัยวิสามัญ อาจจะเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ได้ หรือสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจำนวนไม่น้อยกว่า หนึ่งในสาม ก็ได้นะครับ